คือเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดนั่นเองครับ ทางตำรวจภูธรตากใบยึดไอซ์น้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่ กิโลกรัม มูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านบาท ขณะขนถ่ายลงเรือส่งประเทศเพื่อนบ้าน ที่สถานีตำรวจภูธรตากใบ อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส นายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส พร้อมด้วยพลตำรวจตรีอนุรุตอิ่มอาบ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาส พันเอกกำธรศรีเกต รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส พันตำรวจเอกสุภชัด ณ พัทลุง ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรตากใบ นายดำรงศักดิ์แก้วดวง นายอำเภอตากใบ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันแถลงข่าวการตรวจยึดไอซ์จำนวน หนึ่งร้อยสี่ ก้อน น้ำหนักรวม หนึ่งร้อยสี่ กิโลกรัม บรรจุในกระสอบปุ๋ยจำนวน ห้า กระสอบ ซ่อนอยู่ในเรือหางยาวไฟเบอร์พลาสติก และรถยนต์ ฮอนด้า City สีเทา ทะเบียนกไก่ชชิง สามสองเก้าเก้า พัทลุง เหตุเกิดที่บริเวณท่าน้ำบ้านรายอ หมู่ที่ แปด ตำบลเกาะสะท้อน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ส่วนผู้ต้องหามีทั้งหมด สี่ คนนะครับ ก็สามารถหลบหนีไปได้ โดยของกลางทั้งหมดเนี่ยรวมมูลค่าแล้วกว่า ยี่สิบล้านแปดแสนบาท หากเล็ดลอดออกต่างประเทศก็จะมีราคาสูงเป็น สาม เท่า
การจับกุมครั้งนี้นะครับเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวว่ามีการลักลอบขนไอซ์เข้าพื้นที่รัฐการันตันประเทศมาเลเซีย โดยใช้ช่องทางข้ามธรรมชาติพื้นที่อำเภอตากใบ จึงนำชุดปฏิบัติการทางเรือออกลาดตระเวน ตรวจสอบตามชายฝั่งแม่น้ำสุไหงโกลก เมื่อถึงบริเวณท่าน้ำบ้านรายอหมู่แปดตำบลเกาะสะท้อนอำเภอตากใบเนี่ยนะครับ ก็พบชายสี่คนกำลังขนสิ่งของออกจากรถเก๋งไปลงเรือที่ติดเครื่องยนต์ไว้อยู่ริมตลิ่งและมีกิ่งไม้ใหญ่ปกคลุม เมื่อกลุ่มชายดังกล่าวเห็นเจ้าหน้าที่นะครับจึงทิ้งเรือและรถยนต์วิ่งหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว ตรวจสอบบนเรือพบไอซ์จำนวน หนึ่งร้อยสอง ก้อน และในรถเก๋งอีก สอง ก้อนนะครับจึงได้ทำการตรวจยึดไว้ตรวจสอบ และจากการตรวจสอบรถเก๋งคันดังกล่าวนะครับพบว่าเจ้าของเดิมอยู่ในจังหวัดพัทลุง และได้ขายให้กับชายคนหนึ่งในจังหวัดสงขลา และเมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับรถคันนี้ได้มีการขออนุญาตเข้าประเทศมาเลเซีย ชื่อว่าเป็นการเข้าไปติดต่อซื้อขายยาเสพติด ซึ่งขณะเจ้าหน้าที่ทราบเบาะแสแล้วนะครับอยู่ระหว่าง การขยายผลจับกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องเพื่อติดตามจับกลุ่มมาดำเนินคดีต่อไปครับ